สวัสดีครับ หนักมาก น้องบอกแล้วว่าน้องรอบนี้น้องซ้อมดีมากจริงๆซ้อมดีตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วครับ
เอาละครับมาละเกมเจ้าตีใหญ่นะครับผม นี่ก็โอมมาบุญครอง
ก็
ผู้เจ้าของใหญ่
ผมว่าชั่วโมงนี้เอาตรงๆว่าผมอยู่กับน้องมาผมทราบตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วน้องคืออาจจะมีเรื่องของกำลังใจนิดหน่อยเข้ามาคุยกับน้อง แล้วก็อยู่กับน้อง น้องตั้งใจมากพี่ๆเห็นแล้วสองไฟต์ที่ผ่านมา
น้ำหนักดีสุดที่ตอนนี้
ต้องถามตัวน้อง
ร้อยสิบห้าสิบหกเนี่ยครับ
สิบห้าสิบหกนะ
ร้อยสิบห้าตัวต่อยเพียบเลยชิงแชมป์กันไปเลย
ร้อยสิบห้า
อยากอยากชิงแชมป์ร้อยสิบห้าอยู่ครับ
ร้อยสิบห้านี่ใครไอ้นั้นไอ้อะไรนะ
เดชเพชรหรือเพชรเดชเหรอ
เหลือเพชรนึกนึกนึกว่าปังตอปังตอสิบแปดมั้ง
เฮ้ย
ร้อยสิบห้าก็แพรวพราว
ไปยิ้มเหรอ
แปะยิ้มเปลวเปล่า
ไงครับผม แพรวพราว
แปลวเปล่า
แพรวพราวร้อยสิบห้าไง
ก็
ครับ
ครับ
เจอได้นะแพรวพราวก็ปอกเหมือนกันนะ
ก็ก็
โดนไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ
ก็
อยากอยากอยากลองเหมือนกัน
อ่าต้องชิงครับผมไม่ลองไม่รู้เหล็กต้องตีตอนร้อนครับผม
ครับ อ่าครับ
แต่ยายถาม
ได้ชีเท่าไหร่พี่โอมวันนี้
ก็วันนี้ก่อนขึ้นเวทีเขาบอกให้น้องสองหมื่นครับ
วันนี้สบายสบายๆนะสองนับ
ก็
วันนี้คิดว่าเกมจะจบเร็วขนาดนี้ไหมครับ
ก็
ก็คิดว่า น่าจะก็ก็มันมันเปอร์เซ็นต์สูงอะครับ เพราะมันมันหนักทั้งคู่ครับ ใครพลาดก็หล่นได้ครับครับ
กลัวพลาดบ้างไหมถามหน่อยวันนี้
ก็อะไรนะครับ
กลัวพลาดบ้างไหม
ก็กลัวก็กลัวครับ แต่ถ้ามีจังหวะบวกได้ก็บวกครับ เตรียมตัวมาดีเหมือนกัน
ตะกี้ยกไหนสองมาสาม
ยกสอง
ยกสอง
สองครับยกสองยกสอง
วันนี้เห็นจุดบกพร่องของตัวเองบ้างไหม
ก็ยังยังยังช้าอยู่ครับ
ไม่น่าจะมีนะเพราะว่า
ยังช้าอยู่
ยัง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 ผมว่ายังไม่เจอนะเพราะว่าสองสองไฟต์
ไม่เจอว่านกนกเร็วตลอดนะอมนะ
เพราะว่าแล้วน้องแล้วน้องไม่ประมาทด้วย
ใช่ครับมันมัน ระยะระยะห้ายกมันยังยังไม่เรายังไม่รู้กำลังตัวเองครับ
ครับ
กี่ไฟต์แล้วเนี่ยชนะแบบต่อยต้นเนี่ยไม่เข้ามายกกี่ไฟต์
กลับมากลับมาภาคนี้ก็ชกมาหกไฟต์แล้วครับก็แพ้น็อกเด็ดเพชรตัวเดียวนั้นก็ชนะมาห้า
อ๋อห้าหนึ่ง
ชนะน็อกกี่ไฟต์ครับ
น็อกสี่ชนะคะแนนหนึ่ง
น็อกสี่
แพ้แพ้เด็ดเพชรเพราะว่าน้องต่อน้ำหนักเขาค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่ไปต่อยที่เชียงเชียงเชียงรายครับไปร้อยสามสิบเข้ามาร้อยสามสามแต่ผม
ครับ ครับ
อ๋อ น้ำหนักปล่อยปล่อยกันนะ
กินกินไปชั่งด้วยครับ ผมยังไม่ถึงร้อยสามสิบ
ครับ แต่เขาร้อยสามสาม
คราวที่แล้วเราเจอใครนะคราวที่แล้วเจอใคร
เพชรมาลัยเพชรเจริญ
เพชรมาลัยก่อนหน้านี้นี่ก็คือประกบเจอกับเดชเพชรไว้ก่อนใช่ไหม
เพชรเดชครับ
เออเพชรเดชอ๋ออ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับตีใหญ่
เพชรเดชเฟสสุราช
ก็อยากขอบคุณเฮียตีน้ำมนต์ใต้แล้วก็เทรนเนอร์ครับ แล้วก็พี่โอบีเอ็มเคแล้วก็พยัคฆ์ที่มาช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจ แล้วก็ช่วยสอนช่วย บอกทุกสิ่งทุกอย่างครับ ก็
อาจีบอยู่ในมึงอยู่ที่มันไหม
ก็ขอบคุณมากครับ
มามาอยู่ไหนพี่ลงไปแล้ว
พี่โอมครับ
ไม่ไปวะ
ฝาก
นี่ครับ ครับ
พี่โอมครับ ฝากติดตามน้องหน่อยครับฝาก
ครับก็ฝากแฟนคลับ FC ทีเด็ด99 ทุกคนนะครับ ตอนนี้น้องๆในค่าย ผมบอกได้เลยเดียวว่าตั้งใจมาก เอ่ออย่างตี๋ใหญ่หรือน้องๆทุกคนที่ออกไป ผมรับประกันได้ว่าน้องสู้แล้วก็สู้สุดใจจริง ๆ นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับ FC ทีเด็ด99 ทุกคนครับ
โอเคครับครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
นี่ก็หลังเกมของเจ้าตีใหญ่